ติดตามกันที่บทวิเคราะห์ทางการเมืองนะคะ โดยได้มองถึงการยื่นคำร้องต่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญของนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะให้ตรวจสอบประเด็นการขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเมื่อปี 2551 ค่ะ เนื่องจากนายเรืองไกรนั้นเห็นว่ามีที่มาไม่ชอบนะคะ หากมีการวินิจฉัยว่าผิดจริงก็จะนำไปสู่การยุบพรรคประชาธิปัตย์ต่อไป ติดตามในคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตวันนี้จากหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์จากคอลัมน์สังเวียนการเมือง เรื่อง เรืองไกร vs อภิสิทธิ์ ผลจากการตีความกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 68 วรรค 2 ของตุลาการรัฐธรรมนูญเสียงข้างมาก 7-1 ที่ให้บุคคลทั่วไปสามารถยื่นคำร้องได้2ทาง คือทางอัยการสูงสุดก็ได้ ทางสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญก็ได้นั้นทำให้นอกจากตุลาการรัฐธรรมนูญรับคำร้องและจะวินิจฉัยกรณีการลงมติรับร่างรัฐธรรมนูญวาระ 3 จนเป็นเหตุให้รัฐสภาต้องชะลอการลงมติเอาไว้ก่อนแล้ว ยังทำให้ตุลาการรัฐธรรมนูญยังต้องพิจารณารับคำร้องของเรืองไกรลีกิจวัฒนะอดีตสวสรรหาที่ร้องในประเด็นที่ว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีโดยไม่น่าจะถูกต้องไปด้วย หลายคนอาจจะมองว่าเป็นการดิสเครดิตอดีตนายกอภิสิทธิ์และพรรคประชาธิปัตย์ว่าไม่ได้ยึดมั่นในระบบรัฐสภาจริงอย่างปากว่า ในขณะที่บางเสียงก็มองว่าต้องการที่จะพิสูจน์ในเรื่องสองมาตรฐานบ้าง ซึ่งก็แล้วแต่มุมมองที่จะว่ากันไป เพราะทางเรืองไกรเองก็ยืนยันว่าทำเพราะต้องการเห็นความถูกต้อง เมื่อคิดว่ามีสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามระบบ จึงได้กล่าวหาขึ้นมาเพื่อให้ตุลาการรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า จริงอย่างที่กล่าวหาหรือไม่ ซึ่งมุมมองของนายเรืองไกรที่ดูเหมือนมั่นใจมากพอสมควรก็เพราะเห็นว่าเรื่องการเร่งรัดจัดตั้งรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2551 หลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรคพลังประชาชนและพรรคร่วมรัฐบาลน่าจะมีปัญหาอย่างแน่นอน เหตุผลก็คือครั้งนั้นเสียงที่รวมกันจัดตั้งรัฐบาลอภิสิทธิ์มีจำนวน 235 เสียง เป็นเสียงจากสสประชาธิปัตย์ 189 เสียง และอีก 46 เสียงเป็นของสสที่มาจากพรรคพลังประชาชนและพรรคอีก 3 พรรคที่ถูกยุบ ประเด็นปัญหาอยู่ที่ 46 เสียงที่ถูกยุบพรรคเป็นสสอิสระยังไม่ได้สังกัดพรรค จึงไม่อาจนับ 46 เสียงเข้าไปรวมกับ 189 เสียงของประชาธิปัตย์ได้ ดังนั้นเสียงสนับสนุนจริงๆจึงควรเหลือแค่189เสียงเท่านั้น ถ้าเป็น189เสียงจริงก็เท่ากับว่าไม่เกินกึ่งหนึ่งของสภาหรือไม่เกิน219เสียง ดังนั้นจึงทำให้ที่มาของนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะน่าจะมีปัญหา และเมื่อที่มาไม่ชอบก็ย่อมนำไปสู่การยุบพรรคประชาธิปัตย์และถูกตัดสิทธิทางการเมือง นั่นเป็นมุมมองของนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะที่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะไม่เห็นด้วยแน่ๆจึงเหลืออยู่ที่ตุลาการรัฐธรรมนูญว่าจะวินิจฉัยออกมาอย่างไร ตอนนี้จึงกลายเป็นว่าทั้งเรื่องร่างรัฐธรรมนูญทั้งเรื่องนายกโมฆะ ล้วนแขวนอยู่กับการตัดสินใจ ของตุลาการรัฐธรรมนูญทั้งสิ้น